เมย์น้ำตาซึมลูกห่างจากอกเผยโมเมนต์พ่อหนุ่มกรรชัย ยืนส่งน้องมายูจนวินาทีสุดท้ายเผลอแป๊บๆโตเป็นสาววัยแปดขวบแล้วค่ะสำหรับน้องมายู ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของหนุ่มกรรชัย และเมย์ปทิดา และล่าสุดค่ะทำเอาหัวอกคนเป็นพ่อแม่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อน้องมายูจะต้องเดินทางไปเที่ยวทะเลชะอำกับทริปโรงเรียนเป็นเวลาสามวันสองคืนงานนี้พ่อหนุ่มและแม่เมย์ค่ะก็ไปยืนโบกมือส่งลูกสาวจนวินาทีสุดท้าย ทั้งนี้แม่เมย์ค่ะได้เผยภาพและคลิปและระบุแคปชั่นว่า ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆได้อย่างสวยงามนะลูก เริ่มต้นเดินทางด้วยตัวเองครั้งแรกที่โรงเรียนพาไปชะอำสามวันสองคืน ประสบการณ์ของเด็กแปดขวบพ่อแม่ก็มาส่งกันสุดพลัง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ